เทศบาลตำบลเหนือเดิมเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือ โดยจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2540 ต่อมาได้จัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลเหนือ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2552 เทศบาลตำบลเหนือตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 33.77 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 21,106 ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น 12 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีประชากรทั้งสิ้น 7,843 คน โดยประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก สินค้าพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อของเทศบาลตำบลเหนือได้แก่ หมอนขิด เสื่อกก ผ้าฝ้าย และเห็ดฟาง ประเพณีที่สำคัญของเทศบาลตำบลเหนือได้แก่ ประเพณีบุญคุณลานสู่ขวัญข้าว และประเพณีแข่งขันเรือยาว ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี การบริหารงานของเทศบาลตำบลเหนือมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการทำงานเชิงบูรณาการ ในการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความมั่นคง แข็งแรง ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเหนือ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของบุคลากรในเทศบาลตำบลเหนือทุกคน ซึ่งมีโครงสร้างบุคลากรดังนี้ คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายภัสกรมูลศรี นายกเทศมนตรีตำบลเหนือ นายสุวิทย์ยมพา และนายไทยรัฐสารบัน รองนายกเทศมนตรีตำบลเหนือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเหนือมีจำนวน 10 คน โดยมีนายสมัยแจ่มศักดิ์เป็นประธานสภา และมีนายพรหมาสุวรรณรักษ์เป็นรองประธานสภา เทศบาลตำบลเหนือมีการแบ่งส่วนราชการในเทศบาลตำบลเหนือ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยออกเป็น สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และหน่วยตรวจสอบภายใน โดยมีนายประยูรจำเริญเจือเป็นปลัดเทศบาลตำบลเหนือ นางสาวสุกัญญาอินทรักษ์เป็นหัวหน้าสำนักปลัด นางนิตยาสุรพรเป็นผู้อำนวยการกองคลัง นายคมสันถิตสุวรรณเป็นผู้อำนวยการกองช่าง นายวีรวัฒน์รอดสุโข เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา และนางกฤตพรสนอุทาเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลเหนือมีการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำประปาให้ดีขึ้นและทั่วถึง ด้านเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมตลาดชุมชน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงบริเวณโดยรอบแหล่งน้ำให้เป็นสวนสาธารณะและสถานที่สำหรับออกกำลังกาย ด้านสาธารณสุข มีการจัดหารถกำจัดสิ่งปฏิกูล เพื่อบริการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้านการให้บริการสาธารณะ มีการปรับปรุงระบบหอกระจายข่าวให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง ด้านสังคมมีการส่งเสริมบทบาทเด็กสตรีเยาวชนและผู้สูงอายุ ด้วยการจัดกิจกรรมที่ช่วยสร้างความรักความสามัคคี ด้านบรรเทาสาธารณภัย มีการจัดหาอุปกรณ์และรถ EMS ที่ทันสมัย และด้านวัฒนธรรมประเพณี มีการยกระดับงานบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว และยกระดับงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจากระดับตำบล สู่ระดับจังหวัดและระดับประเทศต่อไป
ในนามผู้บังคับบัญชาพนักงานเทศบาล รองจากนายกเทศมนตรี พวกเราพร้อมที่จะนำนโยบายของนายกเทศมนตรีมาปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน โดยยึดหลักบวร บ้านก็คือประชาชน วัดก็คือพุทธศาสนา และก็ราชการในพื้นที่เพื่อนำนโยบายของนายกเทศมนตรีมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมต่อไป
เทศบาลตำบลเหนือของเราพร้อมที่จะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในทุกชุมชนและภาคส่วนต่างๆ ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนอย่างจริงจัง แก้ไขปัญหาบ้านเมือง และดำเนินการตามนโยบาย เพื่อมุ่งพัฒนาเทศบาลตำบลเหนือ ให้สะอาด ปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดี มีสวัสดิการที่ครอบคลุมทุกมิติ และก้าวไปสู่ตำบลที่น่าอยู่ เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า ยกฐานะความเป็นอยู่ ฟื้นฟูวัฒนธรรม นำความเจริญสู่ท้องถิ่น เทศบาลตำบลเหนือ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ